สวัสดีครับทุกคนผมมาร์ทครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมปาเป้าโดยเรามายกน้ำดอกคำฝอยแล้วมาดูกันว่าเราจะมาโดนกันหรือเปล่าคอยติดตามกันนะ Let's go เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าถ้าเรากินเยอะๆเนี่ย เราจะปาไปโดนไหม ถ้าใครกินแล้วปาโดนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะไปตอบอ่านทุกคอมเมนต์เลย โอ้ตอนนี้ก็รู้สึกเริ่ม แบบตัวสั่นแล้ว โอ้ยอย่าไปเศร้าดิเนี่ยผู้ชายทิ้งอย่าไปเศร้า
ผู้ชายที่
ผู้ชายทิ้งกูนี่แหละ
เดี๋ยวอัดได้คอนเทนต์ได้คอนเทนต์นะ
อย่าไปอาร์ตเดี๋ยวความรักแตกใช่ไหม ดูนะครับหลังจากกินน้ำดอกคำฝอยว่าเราจะมาปากันได้กี่แต้มแล้วได้ทั้งหมดกี่แต้มเดี๋ยวเราจะมาบวกให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับไปดูกันเลย let's go โอ้ ไม่เห็นนะ โอ้ เนี่ยเมาแล้วเรา ไม่ได้เมาดิเพื่อน เรากินน้ำดอกคำฝอยไป นะ เดี๋ยวเราทำให้น้องๆดูกันนะครับว่าจะได้ทั้งหมดกี่แต้มนะครับ ไงล่ะครับไงล่ะครับ นะ ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ ดู ไงครับ นะ แม่นนะครับน้องๆจะปากี่รอบเนี่ยดูนะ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  โอ้แม่นนะครับ
โอ้แม่นนะครับ โอ้แม่นนะครับ
นะ นะ
อุ้ยเหี้ย
ปาแกไม่ก็ปาไม่เข้าวะ
เอ้ย
โอ้ยเวนเลย
ไม่หลุดเหี้ย หลุดครับหลุด
หลุดแล้ว
มันหลุดแล้วหลุดแล้ว
โอ้
หลุดมันหลุด
โอ้ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้กับน้องๆครับสำหรับกินน้ำดอกคำฝอยมีการแนะนำจากผู้ใหญ่ด้วยนะแล้วก็ คลิปพี่นี้เป็นการแสดงล้วนๆนะครับก็อย่าทำตามนะครับจริงๆเราไม่ได้กิน อะไรเลยนะครับเรากินแค่น้ำหวานนะครับทุกอย่างเป็นการ acting การแสดงทั้งหมดนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe และเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับผมมานะครับแล้วเจอกันต่อไปคลิปหน้านะครับถ้าน้องๆอยากให้พี่ทำอะไรนะครับโปรดคอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วไปเจอกัน Let's go เอาหลังกล้องมา
จบ
กินน้ำดอกคำฝอยเลย
จบ
จบไหมไม่จบเรื่องเนี่ย
จบ
น้ำดอกคำฝอยเนี่ย
จบ
เด็กๆอย่าทำตามนะครับ
จบ
การแสดงล้วนๆ
จบ
<laughs> ไปเจอกัน
จบ